สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 นะครับ ก็หลังจากที่เดินทางมาจากขอนแก่นมาที่ทำธุระที่บ้านนะฮะก็ได้เสร็จสิ้นแล้วก็จะเดินทางกลับ บ้านที่ขอนแก่นนะครับ ก็มา ใช้สถานีกลางบางซื่อนะครับ เพื่อนั่งรถไฟกลับ บ้านที่ขอนแก่น ก็ ค่อนข้างจะประทับใจกับสถานีใหม่ของประเทศไทยนะครับ ค่อนข้างจะทันสมัยมากนะครับ ไม่แพ้สนามบินนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ สถานีรถไฟ ในต่างประเทศนะครับ ก็ดูสะอาดสะอ้านทันสมัย มีระบบ เส้นทางการเดินทางมีป้ายเที่ยวขบวนรถนะครับ เหมือนต่างประเทศ ทุกอย่างนะครับ เป็นอินเตอร์มากขึ้น ดีกว่าที่หัวลำโพง ค่อนข้างจะ มากมายนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าเป็นตาของเราสามารถที่จะไปคุยให้ชาวโลกได้รู้ได้เลยว่า ของเราก็ทันสมัยนะครับในเรื่องของอาคารผู้โดยสารนะครับ ส่วนตัวรถไฟก็ คงจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับและอนาคตก็น่าจะมีรถความเร็วสูง วิ่งในประเทศของเรานะครับ ก็นี้ก็เลยให้ดู บรรยากาศและเสียงจริงๆจาก เนี่ยอันนี้คือป้าย ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ ส่วนร้านค้าร้านนี้ค่อนข้างจะ ต้องปรับปรุงนะครับ ในเรื่องของร้านค้าแบบนี้นะครับ ไม่ยังไม่อินเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ
Please wait passengers at number gate G.
ก็ให้ดูบรรยากาศไปนะครับ ก็อีกสักพักก็ คงจะได้เข้าไปที่ ขึ้นบนรถนะครับ ผมจะไปขบวนที่ 75 นะครับ กรุงเทพหนองคายช่วงที่8โมง45นะครับ ก็ ไปถึงที่ บ้านที่ขอนแก่นก็ประมาณ4โมงเย็นนะครับ โอเคครับให้ดูบรรยากาศ ซึ่งผมก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็โอเคประทับใจ โอเคครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ